สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด สิงหาคม ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีต ปัจจุบัน อนาคต และพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณ ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะฮะสำหรับสร้อย Rose Quartz นะครับผมก็ติดต่อมาที่ ไลน์ นะฮะ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ มีหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้น ช่วงนี้มี aspect ที่สำคัญที่ตัวคุณเองจะต้องสร้างสะพานนะครับผม เราจะสร้างสะพานอะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปดูกันในรายละเอียดนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับผม ต่อไปชาวราศีกุมภ์นะฮะ ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์ลัคนาสถิตราศีกุมภ์นะครับผม ปรึกษาส่วนตัว แอดไลน์นะฮะ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นะครับ ชาวราศีกุมภ์นะฮะ พร้อมแล้วมา Aquarius นะครับ <clears throat> Aquarius what star has in store for you? ชาวราศีกุมภ์นะครับ พร้อมแล้วนะฮะ พิมพ์โชคดีเทวรักษ์นะครับผม พลังงานของคุณคุณได้ Knight of Wands Knight of Wands เป็นสถานการณ์ในเรื่องของความคืบหน้านะ มีโอกาสเข้ามา มีคนเข้ามาติดต่อนะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะมีคนเข้ามา มีคนเข้ามาเข้ามา ช่วงนี้เป็นเฟสที่คุณเจอคนเยอะแยะมากมายนะ เออ ในสถานการณ์นะฮะ อาจจะมีโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงาน อาจจะมีโอกาสในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะ Knight of Wands นี่เป็นลักษณะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์นี่เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างถึงเนื้อถึงตัวเข้ารวดเร็วนะฮะ เออมีความคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วมากๆนะครับ หรือว่าเป็นพลังงานที่ผลักดันนะฮะ ในเรื่องของงานก็เป็นลักษณะที่มีโอกาสเข้ามา ดูซิว่าชาวราศีกุมภ์จะคว้าโอกาสนี้ไว้ได้หรือเปล่านะฮะ คุณได้ คุณได้ Queen of Swords นะ สมกับตัวเป็นตัวชาวราศีกุมภ์นะฮะ ชาวราศีกุมภ์เนี่ย ถ้าใครนึก สัญลักษณ์นะครับผมของชาวราศีกุมภ์ได้ก็คือเป็นยึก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 นะฮะ ตัวแทนของชาวราศีกุมภ์นี่คือสายฟ้านั่นเองนะฮะ เออเป็นพลังงานราศีกุมภ์คือคือเป็นเหมือนอะไรที่ฉับพลันกระทันหันนะฮะ โอ้ค่อนข้างที่ เขาเรียกว่าด่วนนะครับ ด้วยพลังงานของ Queen of Swords เนี่ยผมรู้สึกว่าตัวคุณเองสามารถ จับโอกาสนี้ไว้ได้นะเออเพราะฉะนั้นสำหรับสัปดาห์นี้ชาวราศีกุมมีโอกาสเข้ามาทั้งในเรื่องงานทั้งในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะแน่นอนหรือเปล่ามีประสบการณ์หรือเปล่ายังไม่มีนะฮะผมรู้สึกว่าคุณเองจะเจอสิ่งใหม่ๆที่ยังไม่เคยเจอมาก่อนนะครับผมอาจจะเป็นสถานการณ์ที่คุณเองอ่ะรู้สึกว่าเออคุ้นเคยอยู่ดีแต่ว่าภาพมันจะเปลี่ยนแปลงภาพมันจะไม่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็คุณได้ Queen of Swords นี่เป็นลักษณะที่ มีความเป็นไปได้ถ้าเราตีความในเรื่องของบุคคลเนี่ยสถานการณ์เนี้ยตัวคุณเองจะดีลอยู่กับคนที่เหมือนมีคำตอบอยู่ในใจแล้วเพราะฉะนั้นเวลาคุณเองไปพูดหรือไปอธิบายอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะยากที่จะโน้มน้าวแล้วก็ผมคิดว่ามันเหมือนกับ เขาเรียกอะไรดีเขาตั้งธงไว้แล้วนะครับผมมันจะมันจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบก็เฉพาะถ้าเกิดตัวคุณเองพูดตามที่เขาคิดถ้าคุณเองพูดนอกจากที่เขาคิดเนี่ยเขาจะเขาจะไม่มีความรู้สึกหรือเขาจะไม่เห็นด้วยเลยด้วยซ้ำนะครับผมโอเคมา King of Wands โอ้ Queen of Swords King of Wands มาครบครบทุกรูปแบบเลยนะเป็นลักษณะที่ค่อนข้าง demand ถ้าคุณเจอใครเนี่ยจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีมีธงอยู่ในใจมีมีมีเป้าหมายอะไรอยู่ในใจอยู่แล้วแล้วก็มี pattern ของการการปฏิบัติมี pattern ของการกระทำอยู่แล้วด้วยเพราะฉะนั้นโหเป็นความสัมพันธ์ที่ คือค่อนข้าง เขาเรียกอะไรดีกระทันหันมากๆแล้วก็ demand ค่อนข้างเยอะมากๆนะครับผมสำหรับสำหรับ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี้ยในเรื่องของงานนี้ผมรู้สึกว่าเป็นงานที่ ผมคิดว่า มีโอกาสเข้ามาแต่ว่าเวลามันไม่พอสำหรับงานเนี้ยเออเพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองอะว่าจะจัดการสถานการณ์ในสัปดาห์นี้อย่างไรผมรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่มีเข้ามาแต่ว่ามันมีเวลาไม่พอนะครับโอเคไหมอืม เช่นเคยนะฮะในส่วนของพลังงานจักรวาลของเราสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่พลังงานจาก Tarot Card ก่อนหรือไพ่ยิปซีนั่นเองนะฮะ โอเค โอเค พร้อมแล้วนะฮะพร้อมแล้วนะครับผมตั้งสมาธินะครับผมนี่คือพลังงานจักรวาลนะครับผมพลังงานจักรวาลทำงานยังไงนะฮะพลังงานจักรวาลคือพลังงานที่จะเกิดในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งเป็นพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณเป็นพลังงานที่อยู่ภายนอกการควบคุมของคุณนั่นเองนะฮะโอเคนะ เราจะเริ่มกันเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนนะครับผมโอเค สัมพันธ์เรื่องของความรักความสัมพันธ์เรื่องของงานนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นอย่างไรนะฮะ โอเค <coughs> โอเค ในส่วนของความสัมพันธ์นะฮะสัปดาห์นี้ นะฮะพลังงานจักรวาลนะครับผมโอเคพร้อมแล้วนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับมา คุณได้ อู้โอเคเรื่องของความสัมพันธ์ คุณได้ Six of Cups The Magician Page of Swords ด้วยพลังงานของ Six of Cups นี่ผมคงจะหลีกเลี่ยงประเด็นที่จะพูดในเรื่องของความสัมพันธ์ไปไม่ได้นะฮะในพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองดีลอยู่กับสถานการณ์เดิมๆอยู่กับสถานการณ์เก่าของตัวคุณอาจจะเป็นสถานการณ์เป็นตัวบุคคลก็ได้นะฮะ Six of Cups นี่เป็นพลังงานที่ เออผมรู้สึกว่านี่คือถ้าใครร้องขอเรื่องของการกลับคืนมาหรือว่าพลังงานที่อยากจะกลับไปแก้ไขอะไรสักอย่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณจะได้โอกาสนั้นนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์เป็นช่วงเวลาที่ในสัปดาห์นี้ใครมีเขาเรียกอะไรดีความเข้าใจผิดหรือว่าเรื่องราวที่ต้องแก้ไขกันนะในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะมีโอกาสที่ดีในการพูดคุยเจรจานั่งจับเข่าคุยกันนะฮะเออไปนัด ใน coffee shop ในร้านกาแฟในเอ่ออะไรก็แล้วแต่ร้านหมูกระทะชาบูหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะตัวคุณเองในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะครับผมรวมไปทั้งรวมทั้งไปเรื่องที่เป็นเรื่องของพวกงานหรือว่าพวกปัญหาที่เกิดขึ้นจากงาน conflict ที่เกิดจากงาน conflict ที่เกิดจากเพื่อนร่วมงานนั่นเองเพราะว่า Six of Cups นี่มันหมายถึงเอ่อ Lord of Creation คือมีเรื่องของการทำงานการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมรู้สึกว่า เออมีโอกาสถ้าเกิดคุณเองสามารถเขาเรียกอะไรดี สร้างสร้างเขาเรียกสร้างสัมพันธ์หรือว่า ซ่อมแซมรอยร้าวซ่อมแซมจุดที่ผิดพลาดในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นประโยชน์มากในสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะคุณได้ The Magician อ่า The Magician เป็นสถานการณ์ที่แน่นอนเลยคือเป็นพลังงานที่ตัวคุณเองทราบอยู่แล้วว่านี่คือโอกาสครั้งสำคัญของคุณนี่คือสิ่งที่ จะทำให้คุณเองประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นเนี่ยในสัปดาห์นี้เนี่ยพลังงานจักรวาลเนี่ยพึ่งพาในส่วนของของความร่วมมือความเข้าใจ การปรองดองประคับประคองนะฮะเออเขาเรียกว่าอะไรดีเออเขาเรียกอะไรยอมถอยกันคนละก้าวหรือว่าลดทิฐิก็จะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยราบรื่นได้ในสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ คุณได้พลังงานของ Page of Swords Page of Swords เป็นพลังงานที่ตัวคุณเองตัดสินใจในสถานการณ์นะฮะ เอ่อผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยหลายๆคนก็จะมีเรื่องราวที่ตัวคุณเองจะต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ คราวนี้การตัดสินใจเนี้ยเมื่อคุณได้ Page of Swords Page of Swords นี่หมายถึงคนที่ไม่รู้จะเอายังไง หรือว่าไม่มีประสบการณ์ อาจจะมีความรู้นะ แยกกันให้ออกนะครับว่าไอ้เรื่องของความรู้กับเรื่องของประสบการณ์นี่มันแตกต่างกัน ความรู้นี่เป็นเรื่องที่ตัวคุณเองรู้ทฤษฎี แต่ว่าประสบการณ์นี่มันคือเกิดจากการลงมือทำเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเรารู้อะไรสักอย่างหนึ่งเฉยๆเออเรารู้ว่าอ่ะได้ยินเพื่อนพูดมาว่าเออคนนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ แต่ว่าไม่เคยได้ไปดิวกับคนคนนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าในเรื่องของสิ่งที่เคยติดต่อกันเนี่ยจริงๆแล้วคุณเองอาจจะพบข้อดีหรือพบ เขาเรียกอะไรดี ข้อดีหรือข้อเสียของความสัมพันธ์เนี้ยนะผมคิดว่ามันเหมือนกับเป็นโอกาสสองทางดาบสองคมนะฮะบางทีคุณเองจะได้เจอเห็นสิ่งที่เฮ้ยมีคนบอกว่าคนนี้เออเป็นคนที่ ทำงานด้วยยากนะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าพอคุณไปเรียนรู้จริงๆแล้วปรากฏว่าเออเป็นคนที่ใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเป็นคนที่คุณเองสามารถที่จะเขาเรียกอะไรดี ตัดสินใจคบหาหรือว่าเดินทางไปด้วยกันร่วมมือกันประสานงานกันได้นะฮะหรือบางส่วนเนี่ยบางคนคิดว่าโอ้โหคนนี้ดีมากรับรองมา แบบพอไปทำงานจริงๆแล้วปรากฏว่าเอ้ยไม่ใช่นะมันเหมือนกับ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่สามารถทำงานร่วมกันได้เป็นลักษณะที่เหมือนกับเขาเรียกอะไรดี รู้จักในในข้อมูลเฉยๆแต่ว่าไม่เคยได้ลงไปสัมผัสในรอบนี้ตัวคุณเองจะได้สัมผัสในเรื่องของความสัมพันธ์นี้เพราะฉะนั้นคุณเองจะเขาเรียกอะไรเอามา ตัดสินใจได้ว่าคุณเองจะสามารถเลือกเดินทางในความสัมพันธ์นี้หรือว่าเอ่อเปลี่ยนความสัมพันธ์ต่อไปในในสถานการณ์นี้นะฮะอืมโอเคถือว่าในเรื่องของความสัมพันธ์นี้มีความคืบหน้าพอสมควรสำหรับสัปดาห์นี้นะฮะ <coughs> โอเคสิ่งที่คุณควรระวังในเรื่องของความสัมพันธ์มีอะไรนะฮะผม เอา bottom of the deck โอเคคุณได้อะไร bottom of the deck นะฮะ bottom of the deck คุณได้ สิ่งที่คุณมองไม่เห็นหรือว่าเป็นปัญหาและอุปสรรคที่ซ่อนเร้นอยู่คือ Six of Wands นะฮะ มี สองประเด็นเลยครับ ประเด็นแรกคือคุณเองรู้สึกเขาเรียกอะไรประมาทหรือย่ามใจหรือว่าไว้ใจ เออผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เรื่องของของความสัมพันธ์นี้มันกลายเป็นลักษณะที่เกิดความผิดพลาดที่เกิดจากความไว้ใจ เพราะฉะนั้นอาจจะต้องละเอียดละออถี่ถ้วนแล้วก็ เขาเรียกอะไรดี ไว้ใจหรือว่าเชื่อใจเนี่ยได้ trust ได้แต่ว่าอย่าเขาเรียกอะไรจะต้องมีอะไรที่มาพิสูจน์ข้อพิสูจน์นั้นหรือว่าเออคนคนนี้เป็นคนที่น่าเชื่อถือหรือเชื่อใจได้จริงๆก่อนที่ตัวคุณเองจะเริ่มความสัมพันธ์หรือตัดสินใจดำเนินความสัมพันธ์นะฮะอีกอันหนึ่งก็คือ six six of wands เป็นลักษณะที่คุณเองดีลอยู่กับคนที่เฮ้ยฉันรู้ฉันดีคุณเองไม่ถูกต้องฉันเป็นฝ่ายถูกคุณเป็นฝ่ายผิดอะไรอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะค่อนข้างที่จะลำบากและนั่นคือปัญหาที่ตัวคุณเองมองไม่เห็นนะฮะผมรู้สึกว่า เอ่อข้อที่ควรระวังในสถานการณ์นี้ก็คือทิฏฐิมานะทิฏฐิหรือสิ่งที่เรียกว่าอีโก้นั่นเองนะฮะเออในความสัมพันธ์นี้อาจจะทำให้หลายๆอย่างจบสิ้นลงหรือว่าพังทลายลงได้เพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้จะต้องระวังเรื่องนี้นะครับโอเค เราไปกันต่อนะฮะในเรื่องของ ในเรื่องของการงานนะมีความคืบหน้าอะไรบ้างเพราะว่าหลายๆอย่างนะฮะเราเจอกันแล้วว่าในสถานการณ์นี้เนี่ยบางงานผมคิดว่าคืองานเดิมหรืองานใครที่เคยทำอยู่เดิมเนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะจะเข้ามามีพลังงานหลายๆอย่างที่เข้ามานะฮะพลังงานจักรวาลเนี่ยเขย่าในการเปลี่ยนผมรู้สึกว่านี่คือการเปลี่ยนยุคนี่คือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญนะฮะไม่ว่าจะในเรื่องของสภาพของการทำงานในเรื่องของสถานที่ที่ทำงานหรือแม้กระทั่งในเรื่องของอุปกรณ์ที่ใช้ทำงานนะฮะเดี๋ยวผมจะพูดในรายละเอียดเมื่อผมเข้าไปในส่วนของโหราศาสตร์นะฮะแต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะฮะว่า ในเรื่องของงานนะครับ เออในสัปดาห์นี้เป็นอย่างไรนะฮะ เรากำลังอยู่ในช่วงที่เปลี่ยนผ่านจากยุคเก่าไปเป็นยุคใหม่นะฮะอืม อ่ะในเรื่องของการงานนะฮะมา พลังงานจักรวาลนะครับ <coughs> คุณได้ คุณได้ Six of Pentacles Six of Pentacles Three of Swords เอ่อ Four of Swords และ Two of Wands อืมในเรื่องของงานเนี่ยผมรู้สึกว่ามีใครใครใครเขาเรียกอะไรดีใครมีเกณฑ์ที่อยากจะย้ายงานหรือว่าเล็งๆงานใหม่อยู่ในตอนนี้มั่งยกมือครับ อ่า ใช่ไหมคุณใช่ไหมเออผมรู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีบางสิ่งบางอย่างที่บังคับให้คุณเปลี่ยนงานโดยที่ เอ่อเป็นเรื่องของผลตอบแทนนะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าใครที่มองหางานใหม่ๆโดยที่โดยเฉพาะในเรื่องของผลตอบแทนเป็นหลักนะผมเน้นนะว่าเป็นเรื่องของผลตอบแทนเป็นหลักเพราะว่าอะไรเพราะว่า คุณได้ Six of Pentacles อะ เออ Six of Pentacles นี่เป็นสถานการณ์ที่โอกาสเข้ามาแล้วในเรื่องของการงานอะเออโอกาสในในการงานเข้ามาแล้วแต่ว่าคุณเองต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่างคุณเองอาจจะต้องย้ายบ้าน คุณเองอาจจะต้องเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนคนที่ดีลอยู่ด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับเป็นผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วอ่ะเป็นโอกาสแต่ว่ามันเป็นโอกาสที่บีบบังคับให้คุณเองเอ่อแลกอะไรบางอย่างกับเรื่องของผลตอบแทนนะฮะสำหรับใครที่เอ่อเหมือนกับรอโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินในเรื่องของการอัพเงินเดือนของคุณในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะฮะผลตอบแทนหรือผลประโยชน์เนี่ยจุดนี้เป็นจุดเปลี่ยนที่ดี โดยเฉพาะในเรื่องของงานที่เขาเรียกอะไรมีความท้าทายถามว่าทำไมเพราะว่าคุณได้ Two of Wands Two of Wands เป็นพลังงานที่มีสิ่งใหม่เข้ามามีความท้าทายมันเหมือนกับถ้าคุณเองย่ำอยู่กับที่หรือยืนอยู่กับที่ขายของที่เดิมทำงานตำแหน่งเดิมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเอ่อได้รับการยอมรับหรือว่ามีผลตอบรับสักเท่าไหร่ Two of Wands เป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองจะเจอโอกาสใหม่ๆ ตัวคุณเองเหมือนจะต้องต่อยอดหรือว่าต้องต้องไปแล้วในสถานการณ์นี้เออเป็นสถานการณ์ที่เหมือนคุณเองจะมีเรื่องของการเจริญเติบโต มีมีประเด็นในเรื่องของการย้ายประเด็นในเรื่องของการทำสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้นนะด้วยพลังงานของ Two of Wands นะฮะโอเคไหมเพราะว่า คนเนี้ยถือถือโลกกำลังมองเขาเรียกอะไรดีกำลังมอง opportunity กำลังมองโอกาสต่างๆที่มีอยู่ในมือในมือในมือจริงๆเนี่ยในมือนะฮะ แล้วต้องลงมือทำนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานนี่ถือว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่ดีโดยเฉพาะใครที่โฟกัสในเรื่องของการเงินนี่ก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะคราวนี้มาดูครับว่าหลุมบ่อ pitfall ปัญหาและอุปสรรคที่ตัวคุณเองมองไม่เห็นนี่ได้อะไรนะฮะในเรื่องของการงานคุณได้ The Judgment อ้าวโอเค ผมรู้สึกว่าถ้าคุณได้ปัญหาเขาเรียกอะไรได้ไพ่ใบนี้เป็นปัญหานี่เหมือนกับตัวคุณเองลังเลอ่ะมี second thought หรือว่า เหมือนกับตัดสินใจไปแล้วแล้วก็จู่ๆหันหลังกลับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา U-turn นะ make a U-turn นะฮะเออเป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับตัวคุณลังเลอ่ะอืมมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่เรียกคุณกลับคืนมาเรียกคุณเขาเรียกอะไรมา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 เช็คอินมาพูดคุยมาปรับความเข้าใจหรือว่ามีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับ บางทีรู้สึกว่าอะไรดีเออตอนลาออกเจ้านายก็บอกโอเคได้ไม่เป็นไรแต่พอออกไปจริงๆแล้วเนี่ย ดันไปเรียกตัวเรากลับคืนมาในสถานการณ์นี้นะครับผมเออเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเป็น second thought เป็น second เหมือน action ที่ดึงกลับมาเพราะฉะนั้นผมไม่รู้ว่ามันจะดีกับคุณหรือไม่นะแต่ผมรู้สึกว่าถ้าคุณจะไปอ่ะก็ต้องไปให้สุดใช่ไหม ถ้าคุณจะไปแล้วตัดสินใจเดินทางออกไปแล้วอ่ะเออก็ควรจะทำให้สุดใช่ไหม โอเคเนาะ The Judgment นะครับผมอืมเป็นปัญหาและอุปสรรคเพราะฉะนั้นอืม ค่อนข้างที่จะลำบากทีเดียว <laughs> บางทีลำบากใจบางทีเราออกไปเพราะว่าแบบเหมือนกับเราทำงานเนี้ยแล้วก็ได้รับค่าแรงแบบไม่ยุติธรรมให้งานตำแหน่งขึ้นนะฮะตำแหน่งขึ้นงานเพิ่มขึ้นเงินไม่ขึ้นแล้วพอเราไปได้ที่ดีกว่าหรืออะไรอย่างนี้เราเขาจ่ายแล้วอะไรเนี้ยปรากฏว่าเขาดันเรียกตัวแล้วก็ให้เงินเราเพิ่มเพราะฉะนั้นเราก็ลังเลเลยว่าฉันฉันออกไปตรงนี้แล้วไปทำตรงนี้แล้วเฮ้ยแต่ยังกลับมาแล้วตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นลักษณะที่ เออจะเจอความยากเขาเรียกอะไรยากลำบากใจตรงนั้นนะครับโอเคนะอืม อ่ะคราวนี้มาดูในเรื่องของการเงินโชคลาภมั่งว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะโอเค การเงินโชคลาภของคุณนะครับมา พลังงานจักรวาลนี่ดูได้ทุกราศีนะฮะ มีคนถามเหมือนกันว่า เอ๊ะ พลังงานจักรวาลนี่ดู ดูได้ดูราศีอะไร เออดูได้ทุกราศีไม่ได้จำกัด เพราะว่าทุกคนเนี่ยอยู่บนอยู่บนโลกเช่นเดียวกันนะฮะ ยกเว้นซะว่าคุณเองดูจากดาว ดาวอังคารหรือว่าดวงจันทร์ <laughs> เออ โอเค ในเรื่องของการเงินนะฮะ มาดูครับว่าสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง คุณได้ คุณได้ Seven of Pentacles ผมถือว่าในสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการลงทุนนะครับผม เอ่อ ใครเป็นนักลงทุนนะฮะ หรือนักขายนะครับ หรือว่านักเทรดแห่งวิทยายุทธต่างๆนะฮะ เอ่อ forex trade หรือว่า crypto trade หรือว่าหุ้นนะฮะ แล้วแต่เลย หรือว่าหวย <laughs> นะครับผม ด้วยพลังงานนี้เนี่ย Seven of Pentacles หมายถึงการลงทุน หมายถึงการเงิน เพราะฉะนั้นจะมีโชคในเรื่องของการเงิน แต่ว่าจะต้องพิจารณาดีๆ ผมรู้สึกว่าในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการโยกอ่ะ เออ เอาเงินไปลงทุนอันนี้ อันนี้ออก อันนี้เข้า แล้วเป็นช่วงเวลาที่มี transition หรือมีเรื่องของการเงินที่หมุนเวียนหรือถ่ายเทไปนะครับ โอเค โทษที pitfall หรือว่าปัญหาและอุปสรรคของเรื่องของการเงินคืออะไรอ๋อโอเค Seven of Swords นะฮะ Seven of Swords นี่ผมรู้สึกว่าเหมือนกับมีคนที่ปฏิเสธโอกาสหรือว่าพยายามที่จะบ่ายเบี่ยงหรือว่าไม่สามารถเขาเรียกอะไรดี เหมือนกับ procrastinate หรือว่าทำให้ล่าช้าทำให้ delay เตะถ่วง sabotage แบบนั้นนะเป็นลักษณะที่เหมือนมีประเด็นอะไรบางอย่าง เช่น สมมติว่าคุณได้ได้เงินมาหรือมีโอกาสเข้ามา แต่ว่าคุณเองก็ใช้ไปหรือว่ามีมีเหมือนมีเขาเรียกอะไรดีเนี่ย มีหนี้หรือมีอะไรที่ตัวคุณเองเป็นมีภาระเยอะอะไรลักษณะนั้น คือกลายเป็นว่าต่อให้มีเงินเข้ามา แต่ว่าก็ต้องใช้จ่ายออกไปเยอะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่เหลือเก็บแล้วก็ยังไม่ได้ เพิ่มเติมในความมั่งคั่งอะไรของคุณสักเท่าไหร่นะฮะ เพราะฉะนั้นดูนะฮะว่าอะไรที่เป็นถ้าคำแนะนำนี้ใน Seven of Swords ในเรื่องของการเงินผมรู้สึกว่ามันเป็นรอยรั่วนะฮะ เรือมันรั่วนะเรือมันรั่ว เพราะฉะนั้นคุณเองจะต้องหาอะไรไปแปะ เออไปปะไปซ่อมแซมนะฮะเอ่อจุดที่รั่วตรงนั้นให้ได้นะครับผม list ไปเลยนะ นั่งจดเลย list ไปเลยว่าค่าใช้จ่ายอ่า top ไฟว์ หรือ top ทรี ก็ได้นะสำหรับตัวคุณเองคืออะไรบ้านผ่อนบ้านผ่อนรถอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่มักจะเป็นค่าใช้จ่ายอันดับใหญ่ของตัวคุณเสมอนะฮะ โอเคไหม ปิดรอยรั่วนะครับผม โอเค แล้วนั่นคือพลังงานจักรวาลสำหรับไพ่ทาโร่นะครับผมเออต้องการปรึกษาส่วนตัวอยากรู้เรื่องของเฉพาะของตัวคุณเองนะฮะเออเข้ามาปรึกษาส่วนตัวได้นะฮะบางทีมีคำถามเฉพาะเจาะจง บางทีมีคำถามที่เป็น general แล้วใช้โหราศาสตร์นะฮะก็ ติดต่อเข้ามานะครับผม ไลน์ ไอ ดี ก็คือ M O R P O N G เก้าเก้าเก้า นั่นเองนะฮะ <coughs> โอเค คราวนี้เดี๋ยว ผมจะ ดูภาพรวมของโหราศาสตร์บ้างว่าเป็นอย่างไรนะฮะอืม อ่า โอเค ตึ๊ดตึ๊ด โอเค ในสัปดาห์นี้นะครับ <coughs> แหมจะบอกยังไงดีในช่วงเวลานี้นี่ค่อนข้าง หวาดเสียวทีเดียวนะครับผมถามว่าหวาดเสียวทำไมนะฮะเพราะว่าดาวพลูโตนะฮะวันนี้เราพูดเลยดาวพลูโตเนี่ยตอนนี้กำลังส่งผลค่อนข้างมากทีเดียวกับอ่าดาวพลูโตนะฮะผมพูดแล้วประเด็นนี้นะสำหรับ ในช่วงของโหราศาสตร์นะครับประเด็นนี้เนี่ย ดาวพลูโตกำลังส่งผลกับคนที่อยู่ในราศีนะครับผมเดี๋ยวส่งอะไรผลผลอะไรก่อนแล้วกันนะในส่วนของพลูโตนี่มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนมีเรื่องของคู่นะครับผมเอ่อคนที่ราศีที่จะมีปัญหาเรื่องตัวคุณทะเลาะเบาะแว้งกับคู่นะครับผมเออ ได้แก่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  ได้แก่ ราศีกุมนะฮะช่วงนี้ระมัดระวังนะครับผมในเรื่องของการพูดคุยกับคู่ของตัวคุณนะฮะหรือว่าบางทีผมรู้สึกว่าช่วงนี้จะค่อนข้างหงุดหงิดนะสำหรับชาวราศีกุมเพราะว่าพลูโตเป็นการเปลี่ยนพลูโตของคุณจะโดนเจ้านายรังแกคนที่มีอำนาจเหนือกว่าคุณคนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒินะคุณวุฒิก็คือเหมือนกับเป็นเจ้านายหรือเป็นลูกค้าอะไรแบบนี้นะเออโอเคไหมหรือ วัยวุฒิก็คือคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณนะครับผมโอเคไหมพลูโตกำลังเขาเรียกอะไรดีอยู่ที่ศูนย์องศาของราศีกุมเลยนะครับผมแล้วส่งผลไม่แพ้กันนะฮะส่งผลไม่แพ้กันคือราศีสิงห์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยจะเจอปัญหาค่อนข้างเยอะนะฮะหงุดหงิดใจสำหรับชาวราศีสิงห์แล้วก็เหมือนกับเป็นปัญหาที่เป็นปมที่ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับผมโอเคไหมเอ่อเกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับ partner ของคุณคู่ของคุณเพื่อนร่วมงานของคุณนะฮะหรือคนที่คุณรู้จักนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ราศีกุมช่วงนี้ระมัดระวังให้ดีๆนะฮะต่อไปนะครับผมอีกราศีหนึ่งที่มีผลกระทบไม่แพ้กันเลยนะ <laughs> ไม่แพ้กันเลยนะครับผมก็คือราศีเมถุนนะฮะช่วงนี้ก็จะเจอเรื่องของความขัดแย้งราศีเมถุนละเนี่ย <laughs> นะต้องระมัดระวังนะครับผมจะเจอความขัดแย้ง ที่กระทบชิ่งนะฮะในเรื่องของเขาเรียกอะไรดีครอบครัวนะฮะในเรื่องของเอ่อญาติเขาเรียกอะไรดี พ่อแม่นะฮะบิดามารดาเนี่ยเออมีปัญหาแน่ๆสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับผมแล้วก็อีกราศีหนึ่งอันนี้โดนหางเลขน้อยๆไม่เยอะมากนั่นก็คือราศี ราศีพิจิกนะครับผมราศีพิจิกนี่จะเจอในส่วนของอะไรครับในส่วนเรื่องของการงานนิดนึงนะฮะในส่วนของเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน เพราะฉะนั้นก็ชาวราศีพิจิกก็อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งกับเจ้านายนะเออคนที่มีศักดิ์สูงกว่าใช่ไหมกับเจ้านายหรือคนที่เป็นลูกน้องเราแต่มีอายุมากกว่าก็ได้คุณผมบอกไปแล้วนะคุณวุฒิหรือวัยวุฒินะครับผมวัยวุฒิก็คืออายุนั้นนะโอเคนะเอออ่ะและอีกดาวหนึ่งที่เอามาฝากนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้นะเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันแดงแจ๋มัน retrograde แล้วมันอยู่ใกล้ ประเด็นที่มีมีเขาเรียกอะไรมีมีประเด็นมีเรื่องที่จะต้องเอามาพูดคุยกันอีกอันนึงก็คืออะไรครับอีกอันนึงก็คือ ยูเรนัสนะฮะยูเรนัสตอนนี้สถิตอยู่ในราศีพฤษภนะครับผมผมรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภในสัปดาห์นี้เนี่ยจะได้ความคิดอะไรที่ เขาเรียกอะไรแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครนะครับผมชาวราศีที่จะเจอเหตุการณ์ที่เข้ามากระทันหันเซอร์ไพรส์นะฮะ ก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเองนะครับผมเต็มไปด้วยเรื่องของความเขาเรียกอะไรดีความเซอร์ไพรส์นะเออเรื่องของความประหลาดใจนะฮะเออคราวนี้ ไม่แพ้กันนะครับผมเช่นเดียวกันกับราศีพฤษภอีกราศีหนึ่งที่จะเจอเรื่องที่น่าตกใจหรือว่าเซอร์ไพรส์เรื่องที่ไม่ทันคาดคิดอีกราศีหนึ่งก็คือราศีธนูนะครับผมเพราะว่ายูเรนัสกำลังยูเรนัสจรเนี่ยตอนนี้ในช่วงของสัปดาห์นี้กำลังเล็งนะฮะเอ่อ ราศีธนูนะครับผมแล้วก็ สองอีกสองราศีที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของ เรื่องของการเขาเรียกอะไร เอ่อพลิกผันเรื่องของเอ่อเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอ่าหรือว่าเป็นอะไรที่เกิดขึ้นแบบฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับผมอีกราศีหนึ่งคือราศีกันย์ราศีกันเนี่ยจะเจอปัญหาในเรื่องของการงานที่อยู่ๆมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรือว่ามีการเอ่อแบบอยู่ๆคุยกันมาแล้วก็อ้าวไม่เอาละล้มล้มกระดานไม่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 ตัดสินใจไม่ไปต่อในสถานการณ์นั้นเพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะลำบากสำหรับตัวคุณฮะ แล้วก็ปิดท้ายนะครับผมใครจะเป็นผู้โชคดีนะฮะที่จะเจอความเปลี่ยนแปลงกระทันหันนะฮะอ่าคราวนี้ราศีนี้จะเป็นราศีสุดท้ายก็คือราศีที่จะมีการเดินทางแบบกระทันหันนะหรือมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในเรื่องของการเดินทางในเรื่องของแผนการเดินทางนะครับผมใครที่ เขาเรียกอะไรเต็มตัวเดินทางก็อาจจะต้องระมัดระวังนะฮะราศีมีนนั่นเองนะครับผมราศีมีนให้ระวังเรื่องของการเปลี่ยนแปลงแผนการเดินทางกระทันหันและจะทำให้กระทบเพราะฉะนั้น เตรียมตัวเนิ่นๆนะฮะใครขอวีซ่าใครขอเรื่องของจองโรงโรงโรงแรมหรือว่าการเดินทางนะฮะเออก็อาจจะต้องระมัดระวังนะครับผมเราอาจจะไปกับมันหรือเราให้ชาวราศีมีนเป็นคน จองโรงแรมหรือดูแลเรา เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเช็คกับกับเขาให้ดีนะครับ ว่าว่าอาจจะกระทบในเรื่องในในเรื่องของการเดินทางของเราก็ได้นะฮะโอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมมาฝากในสัปดาห์นี้นะฮะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง พิมพ์โชคดีเทวรักษ์เป็นกำลังใจให้หมอปองนะฮะ ปรึกษาส่วนตัว ไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าโชคดีเทวรักษ์